ในวิถีชีวิตของชนชาติพันธุ์เขมร มีพิธีกรรมความเชื่ออย่างหนึ่งที่ถือปฏิบัติสืบต่อกันมาจากบรรพบุรุษ และตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบัน พิธีกรรมนั้นเรียกว่าการเล่นมะมด ชนชาติพันธุ์เขมรมีความเชื่อว่าคนเราทุกคนจะมีเทวดาประจำตัวอยู่องค์หนึ่ง เรียกว่าครูกำเนิด
ครูกำเนิดก็คือบอกว่าจะมีหน้าตานิสัยเหมือนเราทุกอย่าง อาศัยอยู่บนบนหิ้งกับบนหัวคน คือเห็นไหมเวลาคนจับหัวปุ๊บก็จะปวดหัวก็ผิดครูคือครูบนหัวไปจับโดนเขามันสะเทือนถึงเขาก็เลยเจ็บป่วยได้
หากเราพลาดพลั้งทำผิดต่อครูกำเนิด จะบันดาลให้เราเกิดความเจ็บป่วย แม้รักษาด้วยวิธีการทางการแพทย์แผนปัจจุบันอย่างไรก็ไม่หาย จนต้องหันมาพึ่งวิธีการสุดท้ายตามความเชื่อแต่โบราณ ด้วยการไปหาหมอดูเพื่อเสี่ยงทายหาสาเหตุของการเจ็บป่วยนั้น อำนาจของครูกำเนิดก็จะบนบานให้ครูช่วยบำบัดรักษาโรคภัยให้หาย ทำการมัดคอแก้วคอขวด เพื่อเป็นสัญลักษณ์หลักประกันสัจจวาจาว่า ถ้าหายเป็นปกติแล้วก็จะเล่นแม่มดถวายครู
ជួមប៊ូនទីនមីគូសុំចង់កកែប្រកែប្រកាន់លោកគ្រូ ថានឹង លីង រៀប លីងអុយហែងលោកគ្រូតែនេះเด้อចង់ឲ្យលោកគ្រូបានឃើញ
เออโอ้ยประกันประกัน
ก่อนจะเล่นมะมด
បាន
จะต้องบอกกล่าวญาติพี่น้องให้รับทราบและพร้อมใจกันทุกฝ่าย เมื่อถึงวันก็ตระเตรียมสถานที่ปรำพิธี เครื่องสักการะบูชา ข้าวปลาอาหาร จ้างวานครูเพลงมาร่วมในพิธี เพื่อใช้ดนตรีเป็นสื่อเชื้อเชิญให้ครูเข้าร่างทรง ครูกำเนิด ครูมะมดที่เข้ามา จะได้เล่นได้รำเพลิดเพลินสนุกสนานกับจังหวะทำนองดนตรีจนเป็นที่พอใจ
ร่างที่อาศัยอยู่จะต้องหาคนในเครือญาติเดียวกันจะเป็นตัวของบุคคลนั้นเองก็ได้หรือ คนในครัวครัวเรือนที่เป็นญาติเดียวกันสายเลือดเดียวกันเท่านั้นที่จะเข้าเข้ากันได้ ในการเล่นมะมดก็คือก็คือการเชิญครูมาเข้าทรงนั่นเองแต่ถ้าคนคนใดตายไปแล้วก็จะเรียกว่าครูเกลเกลก็คือมรดกจะเป็นครูมรดกตกทอดเข้าอยู่กับลูกกับหลานตลอด
การเล่นมะมดนั้น มีขั้นตอนที่ถือเป็นแบบแผน คือจะเริ่มจากการเชิญร่างทรงที่เป็นครูใหญ่ในหมู่บ้าน ได้อัญเชิญครูอารักษ์นักตาที่ปกปักรักษาหมู่บ้านนั้น ให้ท่านได้มาเล่นมารำ อำนวยอวยชัย คุ้มครองให้การเล่นแม่มดในคืนนั้น เป็นไปด้วยความราบรื่น จากนั้นจะเชิญครูเกรหรือครูมรดก เพื่อมาพูดคุยสื่อสารหรือช่วยนำทางครูใหม่ให้เข้ามาในร่างทรง เพื่อทำพิธีดอสราย คือการแก้คำบนบานที่ได้กล่าวไว้นั่นเอง จากนั้นก็จะเชิญครูเกรหรือครูมรดก มาพูดคุยสื่อสารหรือช่วยนำทางครูใหม่ ให้เข้ามาในร่างทรง เพื่อทำพิธีดอสราย คือการแก้คำบนบานที่กล่าวไว้นั่นเอง เสร็จจากขั้นตอนนี้ ร่างทรงอื่นๆที่ทางเจ้าภาพได้เชิญมาร่วมพิธี ก็จะทำการเชิญครูกำเนิด ครูมมดของตน ให้เข้ามาเล่นมารำตลอดทั้งคืน สลับกับขั้นตอนพิธีกรรมต่างๆตามลำดับเช่น พิธีเส้นปลุมปลีเพื่อบูชาครูดนตรีและเสียงทายคางไก่ การเล่นบอมโซล ซึ่งเป็นครูช่างหรือครูอาชีพต่างๆ การเล่นครูประกรรม เป็นการละเล่นที่แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของผู้คนในอดีต เรื่อยไปจนถึงพิธีจองไดเซก จักจเวีย อมตูก ไก่ปกาซาปดาน เริ่มกันแต่ทอยกรอย ตะตูลประติดประจัน ก่อนที่ครูทั้งหมดที่มาในร่างทรงจะได้ร่ำลากันและออกจากร่างทรงไป ดนตรีนั้นมีอิทธิพลต่อความรู้สึกอยู่แล้ว เราฟังเพลงช้าๆทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย บางท่วงทำนองทำให้เรามีความรู้สึกเศร้า นะ เพลงที่มีจังหวะเร็วๆจะทำให้เรารู้สึกคึกคักสนุกสนาน ดนตรีจึงมีบทบาทสำคัญในฐานะเป็นสิ่งที่มีส่วนในการโน้มน้าวสภาวะจิตของร่างทรง ให้สื่อสารถึงจิตวิญญาณ สิ่งเร้นลับ สามารถประสานเป็นหนึ่งเดียวกันได้
คุณค่าที่ยังยังมีให้เห็นในปัจจุบันนะครับ คืออันที่หนึ่งก็คือ การสมัครสมานสามัคคีในเครือญาติ ต่อให้ทะเลาะกันแค่ไหน ตัดพี่ตัดน้องแค่ไหนก็ต้องมา ก็ต้องมาแบบเส้นขอขมาผี เพื่อให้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 ครูนี้เข้าทรงได้ ถ้าไม่ทำก็ไม่เข้า นั่นคือทำให้เครือญาติกลมเกลียวกัน
นอกจากนี้พิธีกรรมมะมด ยังแสดงถึงความเป็นอัตลักษณ์ของชนชาติพันธุ์เขมร ธำรงไว้ซึ่งภูมิปัญญาของบรรพชนในทุกๆด้าน ให้ลูกหลานรุ่นหลังที่ได้พบเห็น เกิดความภาคภูมิใจในชาติพันธุ์ของตนเอง